สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมนายตุ๊ก infinity 88 ก็มีตัวอย่างนะครับของภาพยนตร์เรื่องความเชื่อและความศรัทธาในตนนะครับเพื่อปั้นเพื่อนๆเนี่ยสู่ดวงดาว TikTok นะครับอันนี้เป็นฉากบางบทบางตอนนะครับเพื่อนที่เราคัดสรรนะครับเอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันเป็นไงบ้างครับอลังการไหมนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆที่มาแสดงในนี้ทั้งหมดเนี่ยเป็นเพื่อนๆที่อยู่ใน TikTok นะครับสมัครเข้ามาแล้วก็มาเป็นดาว TikTok นะครับซึ่งอันนี้เป็น EP ที่ 1 เราถ่ายทำกันไปแล้วที่จังหวัดนครปฐมที่วัดบางตะกูนะครับเพื่อนๆไป search หาได้เลยวัดบางตะกูจังหวัดนครปฐมนะครับอันนี้ก็จะเป็นฉากเรื่องของการไหว้ครูนะครับเราทุกคนเป็นศิษย์มีครูเราก็ไหว้ครูใช่ไหมครับอันนี้ถ่ายทำไปแล้วใน EP ที่ 1 วันที่ 5 ที่ผ่านมานะครับก็จะมีเพื่อนๆก็จะเห็นผมแวบๆเห็นไหมครับผมเดินไปเดินมาด้วยนั่นแปลว่าวันนี้เรามีโอกาสเป็นอะไรครับเป็นดาราบนแผ่นฟิล์มเรามีโอกาสเป็นดาว TikTok บนแผ่นฟิล์มเรามีโอกาสสร้างตัวตนบนแผ่นฟิล์มไม่ใช่แค่มานั่งไลฟ์สดอย่างเดียวแล้วนะครับเพื่อนๆเราจะมาเป็นดาราเราจะมาสร้างตัวตนบนแผ่นฟิล์มกัน ใครเห็นโอกาสนะครับตอนนี้นะครับเราเปิดรับนะครับ นักแสดงร่วมจำนวนมากเพื่อมาถ่ายทำใน EP ที่ 2 นะครับกับภาพยนตร์นะครับความเชื่อและความศรัทธาในตนเพื่อปั้นคุณสู่ดวงดาวนะครับ TikTok ใครสนใจทักและสอบถามผมเข้ามาได้เลยนะครับมาถามก่อนมาเลือกโอกาสก่อนครับโอกาสมันก็เหมือนไอติมไม่กินคนอื่นก็เอาไปกินนะครับเพื่อนๆวันนี้เป็นฉากบางบทบางตอนแล้วผมเองเนี่ยก็ได้เข้าไปร่วมแล้วผมมีความรู้สึกว่ามันเป็นโอกาสที่ดีวันนี้ใครไม่มาไม่ไปมันโลกของ TikTok นะครับอยากให้เพื่อนเข้ามาการถ่ายทำนะครับเป็นการ ดูแลนะครับจาก เอเจนซี่ที่ชื่อว่านะครับ TH New Direction นะครับซึ่งผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยรู้จักอยู่แล้วนะครับโดยบอสโมโมนะครับจะเป็นพี่ คนที่คอยกำกับแล้วก็คอยดูแลพวกเราทั้งหมดนะครับซึ่งผมเองเนี่ยถ้าเพื่อนๆติดตามช่องของผมเนี่ยนะครับ เพื่อนๆก็จะรู้ว่าข้อมูลต่างๆเนี่ยผมก็ได้มาจากที่นี่แหละแล้วซึ่งเป็นข้อมูลที่ดีเพราะนี้เราอยู่ในจังหวะที่ดีเราอยู่ในโอกาสที่ดีแล้วครับทำไมเราถึงไม่เลือก ที่จะเข้ามาสร้างโอกาสอย่าไปคิดว่ามันจะได้อะไรครับเพราะผมเชื่อว่าทุกโอกาสให้อะไรกับเราเสมอเพียงแต่ว่าวันนี้เรานะครับพร้อมที่จะคว้าและเลือกมันไว้เอาไหมวันนี้นะครับเราเปิดรับนักแสดงเยอะแยะมากมายนะครับเข้ามาเป็นนักแสดงร่วมนะครับกับละครนะครับไม่ใช่ละครสิกับภาพยนตร์ฟอร์มใหญ่นะครับความเชื่อและความศรัทธาในตนนะครับปั้นคุณสู่ดวงดาวใครสนใจทักและสอบถามผมเข้ามาได้เลยนะครับผมจะมีไลฟ์สดทุกวันนะครับตอนเที่ยงใครสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามตอนเที่ยงก็ได้